ปัญหาใหญ่ เจาะปัจจัยแมนซิตี้แพ้ 4 นัดรวด ก่อนหน้านี้ถ้าใครบอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในสภาพปัจจุบันจะแพ้ถึง 4 นัดติดต่อกันในทุกรายการแล้วนั้น คนคนนั้นก็คงโดนหัวเราะเยาะใส่ เพราะปฏิเสธไม่ได้ว่าพักหลังมานี้เรือใบสีฟ้าแข็งแกร่งมากๆ จนแค่จะสะดุดนัดเดียวก็ยังเกิดขึ้นได้ยากเลย อย่างไรก็ตามตอนนี้แมนซิตี้ก็กำลังตกอยู่ในสถานการณ์นั้น แถมในการแพ้ 4 เกมติดต่อกันที่ว่ายังมีบางนัดที่พวกเขานำไปก่อนด้วยซ้ำ ซึ่งมันก็ทำให้เกิดการตั้งประเด็นกันว่าอะไรคือปัจจัยที่ทำให้ตอนนี้พวกเขากำลังมีสภาพย่ำแย่แบบนี้กวาร์ดิโอล่าแสดงออกมาโดยตลอดว่าชอบให้ทีมของตัวเองมีขุมกำลังขนาดเล็ก ต่างกับหลายทีมที่มีนักเตะให้เลือกใช้งานหลายคนในแต่ละตำแหน่ง โดยเมื่อเดือนกันยายนปีก่อน เจ้าตัวเคยบอกเองว่า ชาวบ้านชอบพูดกันว่า คุณควรจะมีขุมกำลังใหญ่ขึ้นเมื่อมีนักเตะ 20 คน และในจำนวนนั้นมีคนที่ได้รับบาดเจ็บ 6 คน แต่ถ้าเกิดทีมของผมไม่โดนอาการบาดเจ็บเล่นงานเลยล่ะ ผมจะทำยังไงดี การที่นักเตะจะเล่นได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคุณก็ต้องได้เป็นตัวจริงเป็นประจำ แน่นอนในมุมหนึ่งมันเป็นแนวคิดที่ถูก และแชมป์หลายรายการของกวาร์ดิโอลาก็อาจจะสื่อได้ว่าเขาคิดไม่ผิด แต่ในความเป็นจริงนั้นเรื่องไม่คาดฝันเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บสามารถเกิดขึ้นได้ และนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับแมนซิตี้ในตอนนี้ เพราะแข้งหลายคนของพวกเขาโดนโรคเดี้ยง เล่นงานจนทำให้กวาร์ดิโอลามีตัวเลือกไม่มากนัก เชื่อหรือไม่ว่าจนถึงตอนนี้แมนซิตี้มีการเปลี่ยนตัวจริงในพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาล 2024-25 เพียงแค่ 26 ตำแหน่งเท่านั้น และมีเพียง 2 ทีมที่เปลี่ยนชุดตัวจริงเยอะกว่าพวกเขา นั่นคืออิปสวิชกับบอร์นมัธที่จำนวน 27 ตำแหน่ง ซึ่งกรณีของ 2 ทีมนั้นมันเป็นเพราะพวกเขาไม่มีงบให้ช็อปเยอะเท่าไรอยู่แล้ว ต่างกับแมนซิตี้ที่จริงๆ จะหานักเตะมาร่วมทีมได้ไม่ยากนัก ยิ่งไปกว่านั้นการเปลี่ยนตัวจริงของกวาร์ดิโอล่าหลักๆ แล้วมันก็เป็นเพราะเหตุจำเป็น แถมบางคนที่โดนเรียกใช้งานยังเป็นเหตุฉุกเฉินทั้งที่พวกเขาไม่ฟิตพอที่จะลงเล่นเท่าไหร่ด้วย ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ส่งผลกระทบกับทั้งฟอร์มส่วนตัวและของทีมไปโดยปริยาย ตอนที่โรดรีได้รับบาดเจ็บเกี่ยวกับเอ็นไขว้หน้าข้อเข่าในเกมกับอาร์เซนอล หลายคนก็ตั้งคำถามแล้วว่ามันจะส่งผลเสียกับแมนซิตี้หรือไม่ เพราะที่ผ่านมาดาวเตะชาวเล่นได้โดดเด่นมากๆ จนเป็นจิ๊กซอว์ที่สำคัญของทีม แม้ว่าช่วง 7 เกมแรกที่ไร้เงาของโรดรีทีมของกวาร์ดิโอลาจะชนะได้ 6 นัด แต่พอผ่านไปสักพักมันก็แสดงให้เห็นว่าการขาดเจ้าของรางวัลบัลลงดอร์หนล่าสุดมันส่งผลร้ายแรงอย่างมาก หนึ่งในตัวอย่างที่ชัดเจนก็คือแมนซิตี้เป็นทีมที่ปล่อยให้คู่แข่งสร้างโอกาสทำประตูจากการบุกเข้ามาตรงกลางมากเป็นอันดับ 2 ของลีกประจำซีซั่นนี้ ที่จำนวน 39.1% โดยอันดับ 1 คือสเปอร์ที่คู่แข่งสร้างโอกาสทำประตูจากการทะลวงมาตรงกลางได้ถึง 42.3% 0.91 ครั้งต่อเกม คือจำนวนครั้งที่คู่แข่งได้ลุ้นทำประตูใส่แมนซิตี้จากการเล่นจังหวะสวนกลับเร็วในพรีเมียร์ลีกประจำซีซั่นนี้ ที่จริงแล้วตลอดทั้งฤดูกาลก่อนแมนซิตี้ปล่อยให้คู่แข่งได้ยิงใส่พวกเขาจากจังหวะสวนกลับเร็วแค่ 0.5 ครั้งต่อเกมเท่านั้น ซึ่งแน่นอนว่ากวาร์ดิโอลาจำเป็นต้องแก้ปัญหานี้ให้ได้ ก่อนที่ทีมของเขาจะต้องลงเล่นสุดสัปดาห์นี้ด้วยการเปิดบ้านเจอกับสเปอร์